ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยกันด้วยนะคะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ
พยศรัก ตอนที่สามสิบ ประตูห้องน้ำถูกเปิดโดยคนข้างใน ไบรอันที่ยืนอยู่ติดกับผู้หญิงจิตไม่ปกติ พวกเขาหันมาแหล่งเกิดเสียง ต้องดาวไม่พูดพร่ำทำเพลง บอดี้การ์ดร่างสูงสองคนกำลังจะเข้ามาขวาง แต่ก็ช้ากว่าเธอที่พุ่งตัวหาไบรอัน ซึ่งเขาก็ขยับหลีกหนีจากผู้หญิงอีกคนเข้าหาเธอเช่นกัน สิ่งที่เหนือการคาดหมายของทุกคนรวมถึงไบรอัน ต้องดาวกอดคอแกร่งและบดขยี้ริมฝีปากของไบรอันทันที ในเสี้ยววินาทีแห่งความแปลกใจเกิดขึ้นแค่นั้น เขาก็ตอบสนองกลับจุมพิตเร่าร้อนนั้นด้วยความเร่าร้อนเช่นกัน กรีด เสียงกรีดร้องของผู้หญิงอีกคนดังก้องกังวานอย่างบ้าคลั่ง เมื่อเธอเห็นความเร่าร้อนตรงหน้า ไบรอันและต้องดาวหาได้สนใจไม่ เขาและเธอต่างโลมเลียแลกลิ้นดูดดื่มกันต่อหน้าสายตาคนอีกสามคน อย่างไม่กลัวตายเลย ยิ่งเสียงกรีดร้องนั้นบ่งบอกความริษยามากแค่ไหน ทั้งสองคนก็ตะบมจูบกันอย่างหนักหน่วงมากขึ้น ไปจับผู้หญิงมาเดี๋ยวนี้ เสียงคำสั่งแข็งกร้าวดังขึ้น แต่เสียงฝีเท้ามากมายด้านนอกทำให้ชายร่างใหญ่หยุดชะงัก พวกมันกลับวิ่งไปที่คนออกคำสั่ง และหิ้วปีกเธอออกมาจากห้อง เพื่อหลบหนีจากคนมากมายกลุ่มใหญ่ที่กำลังจะมาถึง แต่มีหรือเธอจะยอมให้เกิดขึ้นง่ายๆ เสียงปืนที่มีที่เก็บเสียงดังขึ้น พร้อมกับกระสุนพุ่งไปยังสองร่างที่นัวเนียกัน ไบรอันเสียงในคอเมื่อเขาพลิกตัวเอาตัวเองเป็นโล่ให้กับผู้หญิงในอ้อมแขน แม้เขาจะพยายามหลบแล้วแต่ก็ยังไม่พ้นเสียทีเดียว ไบรอัน ต้องดาวร้องออกมา เธอผละออกมาพร้อมกับที่หัวไหล่ของไบรอันก็เริ่มเปียกชื้นด้วยของเหลวในร่างกายที่ค่อยๆซึมออกมา แค่ถาก พวกคุณปลอดภัยไหมครับ กลุ่มเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรีบรุดเข้ามาถาม เขาถูกยิงค่ะ ผมเรียกรถพยาบาลให้นะครับ ไม่ต้อง แค่ถากไปเท่านั้น เดี๋ยวพวกเราจะไปหาหมอเอง แต่ผมฝากตำหนิระบบการรักษาความปลอดภัยของพวกคุณสักหน่อย ว่าอยู่ในระดับที่แย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอ ไบรอันพูดจบก็คว้ามือเล็กเดินออกจากห้องไปทันที คุณใจดีขนาดนี้เลยเหรอ ที่พวกเขารอดไปได้นั้นก็เพราะคุณต่างหากเล่า ต้องดาวยิ้มแต่สายตาก็อดไม่ได้ที่จะชำเลืองมองหัวไหล่ที่เปียกชื้นมากขึ้นเรื่อยๆ รีบไปทำแผลเถอะค่ะ ไบรอันพยักหน้าขณะที่พวกเขาออกมาจากลิฟต์ ต้องดาวเป็นคนขับ ไบรอันที่นั่งข้างคนขับ เขาถอดเสื้อสูทตัวนอกออก และซับเลือดที่ยังไหลอยู่ เกือบสิบนาทีต้องดาวก็พาไบรอันเข้าในสถานพยาบาลที่ใกล้ที่สุด เรียบร้อยแล้วค่ะ พวกเราขอตัวกลับ ส่วนรายละเอียดทุกอย่างให้ทนายผมจัดการต่อเลยครับ ทนายประจำบริษัทเดินทางมาถึงพอดีที่ไบรอันทำแผลเสร็จ ทนายได้รีบแจ้งเมื่อต้องดาวพาไบรอันเข้าทำแผล และเธอก็ทำตามคำสั่งเขาที่ให้โทรหาทนายมาเคลียร์เรื่องที่นี่และที่โรงแรม บาดเจ็บเพราะถูกยิงมาไม่ใช่เรื่องเล็กๆ จึงต้องมีการแจ้งและให้ปากคำ ไบรอันคุณไม่พักที่โรงพยาบาลสักคืนหรอคะ ผมไม่เป็นไร แค่ตอนนี้ก็แค่เหนื่อยมากเท่านั้น ผมไม่อยากนอนที่นี่ เรากลับกันเถอะ คุณอยากไปที่ไหนล่ะคะ ต้องดาวเอ่ยถามเมื่อไบรอันที่นั่งข้างคนขับบอกชื่อถนนให้เธอมุ่งหน้าไป ผมมีบ้านพักแถวหุบเขา ต้องดาวพยักหน้ารับทราบอย่างเข้าใจ และไม่ตำหนิเขาที่ตัดสินใจเดินทางในยามวิกาล เขาคงอยากออกห่างความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเสียเร็วๆ และไปไกลๆเป็นแน่ เฮ้ย ต้องดาวถอนหายใจออกมา วันนี้วันอะไรกันนักหนา เป็นวันแต่งงานแท้ๆ แต่อย่างว่าแหละก็เธอกับเขาไม่รอวันมงคลเอง เลิกสะดวกมันก็สะดวกทั้งพวกเธอและคนที่ไม่ประสงค์ดีด้วย เอาเถอะ ชีวิตเธอเปลี่ยนไปตั้งแต่เจอเขาคนนี้แล้ว ความราบรื่นมันจบสิ้นไปแล้ว แล้วจะเป็นยังไงต่อไปอีกล่ะคราวนี้ ใกล้ถึงหรือยัง ต้องดาวเอ่ยถาม ไบรอันเอ่ยบอกด้วยเสียงที่อ่อนเพลียมากขึ้น แต่เขาก็ยังข่มตาเปิดไว้ เพื่อนั่งเป็นเพื่อนเธอที่ยืนยันจะขอขับเอง เพราะคำถามที่เธอถามไปไม่ได้เพื่อตัวเธอเอง แต่เธอเห็นว่าเขาเพลียมาก แต่ก็ยังอดทนเพื่อเธอ สุดเส้นทางนี้ และเลี้ยวขวาก็ถึงแล้ว แน่ใจนะว่าคุณไม่ได้บุกรุกป่าไม้เขตสงวน ไบรอันหลีตาจ้องมองภรรยาสาว คำแรกที่เธอเอ่ยหลังจากมาถึงที่บ้านพักของเขา เตียงนอนในบ้านย่อมดีกว่าที่นอนในคุกนะครับ คุณภรรยาสุดสวย ต้องดาวหัวเราะขำออกมา ล้อเล่นน่า ไบรอันเดินไปด้านหลังของเธอ และกอดเธอไว้แนบแผ่นอก จมูกสูดดมเส้นผมหอมกรุ่น ต้องดาวประคองเขาเข้าไปในบ้าน และไปยังห้องนอนอย่างรวดเร็ว คุณนอนเถอะ เดี๋ยวฉันจะเช็ดตัวให้คุณเองค่ะ รู้ใช่ไหมว่าผมอนามัยรักสะอาดสุดๆ ผมอาบน้ำทุกวันตั้งแต่มาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ ไบรอันที่ถูกบังคับให้นอนลง แม้จะเอ่ยออกมาอย่างขบขัน แต่ก็แฝงความอ่อนเพลียมาก สาบานด้วยเกียรติของฉัน แม้คุณจะหลับไปแล้ว ร่างกายของคุณจะผ่านมือฉันทุกจุดค่ะ อย่ากังวลเลยนะคะ หลับตาและนอนซะ ไบรอันยิ้มออกมาและเพียงไม่กี่วินาที ระบบหายใจของเขาก็สม่ำเสมอทันที ต้องดาวแย้มยิ้มยามมองใบหน้าที่ตอนนี้ไร้พิษสงอย่างรักใคร่ ก่อนที่เธอจะค่อยๆจัดการอาภรณ์ทุกชิ้นบนร่างกายกำยำออกไปจนหมด แม้เขาจะหลับไปแล้ว แต่เขาก็ให้ความร่วมมือภายใต้จิตสำนึกของเขาที่ให้เธอถอดชิ้นส่วนยากๆไปได้อย่างง่ายดาย คุณสวยงามมากจริงๆ ต้องดาวพึมพำเอ่ยปากชม แม้เธอจะเห็นร่างกายเขามานักต่อนัก แต่ก็ไม่เคยที่จะมีเวลาได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนได้ขนาดนี้ ผิวเขาแปลกมาก ทั้งๆที่เป็นคนยุโรป แต่กลับมีผิวที่เนียนขาวสะอาดไร้จุดกระ เหมือนปกติของคนที่เขาเป็นกันเสียส่วนใหญ่ เขาคงเป็นเด็กที่เรียบร้อยมากแน่ๆ เพราะเขาไม่มีรอยแผลเป็นสักแห่งเลยบนร่างกาย เคยซุกซนบ้างไหมนะผู้ชายคนนี้ ต้องดาวแก้มแดงจัดทันที เมื่อผ้าเลื่อนลงมาถึงกลางลำตัว แม้ตอนนี้มันจะสงบแต่มันก็ยาวจนเธอเขินอาย เอามากๆ มือเล็กค่อยๆกอบกุมความยาวนั้นอย่างระมัดระวังอย่างที่สุด เพราะเธอรู้ดีว่ามันเร็วต่อความรู้สึกมากแค่ไหน กว่าเธอจะผ่านจุดนั้นไปได้ ลมหายใจเธอก็ไม่ปกติเสียแล้ว แต่เขาเล่ายังหลับสบายอยู่ เฮ้ย ต้องดาวถอนหายใจอย่างโล่งอก กว่าทุกอย่างจะผ่านไป และเธอที่ออกมาจากห้องน้ำอีกครั้ง หลังชำระร่างกายแล้ว ก็ปาเข้าไปตีสามแล้ว เธอควรพักผ่อนแล้วเช่นกัน ร่างบอบบางที่สวมเพียงเสื้อคลุมอาบน้ำ ปีนขึ้นเตียงนอน และเข้าไปหาร่างกายเปลือยของไบรอันที่ยังหลับสนิท อืม เสียงร้องอย่างไม่พอใจดังออกมาเล็กน้อย แม้เขาจะไม่ได้ลืมตา แต่เมื่อเธอเป็นฝ่ายโอบกอดเขา และเขาก็โอบกลับ เขาคำรามออกมาอย่างไม่พอใจ พร้อมๆกับดึงเสื้อคลุมเธอออกอย่างหงุดหงิด และเขาก็ไม่เปิดตาด้วย นี่เขาต้องการให้เธอนอนเปลือยกายใต้ผ้าห่มอย่างเขาเหรอ แม้ไบรอันจะไม่ลืมตา แต่เขาก็ไม่พอใจ จนต้องดายอมในที่สุด เขาสงบลงเมื่อได้รัดร่างบางที่เปลือยเปล่าของเธอไว้แน่น เรี่ยวแรงแทบไม่เหลือ ยังลามกได้อยู่นะ คนบ้า ต้องดาวพึมพำอย่างไม่จริงจัง และไม่กี่วินาทีต่อมา เธอก็เข้าสู่นิทราอย่างสงบ คุณว่าเราเลี้ยงม้าดีไหม จะว่าดีก็ดี แต่ที่นี่จะหนาวมากเมื่อถึงฤดูของมัน ฉันเกรงว่าพวกม้าจะทนไม่ไหวนะสิคะ ก็จริง ไบรอันและต้องดาวที่ตื่นขึ้นมาในตอนสาย กว่าทั้งสองจะสามารถเอาตัวเองออกมาจากที่นอนได้ก็บ่ายคล้อยแล้ว เหมือนป้าหลินจะมองหาเรานะคะ ไบรอันหันไปมองแม่บ้านที่เขาให้มาอยู่ที่นี่ เพื่อดูแลเขาและเธอในช่วงฮันนีมูน ไบรอันพยักหน้าเข้าใจ และพากันวิ่งกลับไปยังบ้าน มีอะไรเหรอครับ เออ มีแขกนะคะ ใครเหรอครับ เออ คุณเข้าไปดูข้างในเองดีกว่าค่ะ ป้าไม่อยากพูด ต้องดาวมองป้าหลินที่รีบขอตัวไปทันทีอย่างสงสัย ไบรอันจูงมือต้องดาวเข้าไปในบ้าน ผู้หญิง ต้องดาวเห็นด้านหลัง ไบรอัน แองจี้ ต้องดาวมองคนทั้งสองสลับไปมา ผู้หญิงที่ไบรอันเรียกว่าแองจี้ ตั้งท่าจะวิ่งเข้ามาหาเขา แต่เธอก็เบรกไว้ทัน เมื่อสายตาของเธอยังเห็นมนุษย์ผู้หญิงอีกคนข้างๆไบรอัน ออ แองจี้ นี่ภรรยาผม ต้องดาว ไบรอันแนะนำอย่างเป็นทางการ โดยที่ไบรอันไม่เห็นแววตาริษยาที่แองจี้มองต้องดาว เพราะต้องดาวแม้ยามที่ผมเผ้ายุ่งเหยิง ใบหน้าไร้สีสัน แต่เธอก็ดูน่ามองไม่น้อย อย่าว่าแต่ผู้ชายเลยที่เห็นเธอแบบนี้ ผู้หญิงอย่างเธอยังอดไม่ได้ที่จะแอบมองจนไม่อาจละสายตาไปไหนได้ง่ายๆ ภรรยา คุณแต่งงานแล้ว แต่ทำไมฉันไม่รู้ เรื่องใหญ่มากๆขนาดนี้ คำพูดของแองจี้ฟังไม่รื่นหูของต้องดาวเลยสักนิด งานสำคัญแบบนี้ก็ต้องมีไว้สำหรับคนที่สำคัญค่ะ ไบรอันเบิกตากว้าง กลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากทันที ก็พอรู้ว่าต้องดาวร้ายกาจมาก สำหรับคนที่ดูแล้วไม่ประสงค์ดีนัก ดีเหมือนกันแฮะ อยากรู้เหมือนกันว่าเธอจะหึงเป็นเหมือนกับผู้หญิงทั่วๆไปบ้างไหม แต่เชิญพวกคุณตามสบาย ขอตัวก่อนนะคะ ประโยคที่ตามมากลับทำให้ไบรอันหน้าสลดลงทันที ยายนี่ปล่อยมือจากเขาง่ายจัง แองจี้แสดงฝีมือคุณหน่อย ผมอุตส่าห์เลือกคุณนะ ภรรยาคุณใจดีจังเลยนะคะ ที่ให้คู่ขาเก่าอย่างฉันอยู่กับคุณตามลำพัง ต้องดาวชะงักเท้าทันที คู่ขาเก่า หมายความว่าไง เมื่อกี้คุณต้องการให้ฉันได้ยินอะไร ต้องดาวแม้ตัวจะเล็กกว่าแองจี้ แต่คำพูดแสดงเจตนาคุกคามแบบนั้น ไม่ต้องจบสูงก็เข้าใจได้ ชิงชิง ใจเย็นๆก่อนครับ ไม่มีอะไรทั้งนั้น ไบรอันรีบห้ามทัพ เพราะรู้สึกว่าแองจี้รุกหนักและเร็วเกินไป และเมียที่รักก็ดูจะของขึ้นเอาหนักเลยด้วย ฉันไม่ได้ถามคุณ ไบรอันหุบปากทันทีเมื่อสายตาพิฆาตฉายบนแววตาโตนั้นสาดส่งมาให้เขาอย่างไม่ปิดบัง
จบไปอีกตอนแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ